ฝนตกกระหน่ำฟ้าแลบสว่างเป็นช่วงๆใต้ท้องฟ้าที่มืดมิด เสียงรองเท้าย่ำลงบนแอ่งน้ำดังเปาะแปะ มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่เธอยังถือถุงพลาสติกที่เต็มไปด้วยข้าวกล่องอุ่น หาหะ กลิ่นอาหารโชยขึ้นมาผสมกับกลิ่นเปียกชื้นของดิน บ้านไม้สองชั้นที่เธอเคยเรียกว่าบ้านสว่างวาบจากหลอดไฟหน้าประตู ผ้าม่านห้องนั่งเล่นเคลื่อนไหวเล็กน้อยเหมือนมีใครยืนอยู่หลังนั้น เธอสูดหายใจลึกหยิบกุญแจออกมาจากกระเป๋า แต่เมื่อเสียบมันเข้าไปมันหมุนไม่ไป เธอขมวดคิ้วมองประตูอย่างไม่เข้าใจ ตรงหน้าก็มีแผ่นกระดาษติดไว้ เขียนด้วยลายมือที่เธอจำได้ดี เราเปลี่ยนกุญแจหมดแล้วอย่ากลับมาอีก ตัวหนังสือเหมือนกัดกินหัวใจของเธอ เธอพยายามไม่ร้องไห้พยายามเก็บน้ำตาไว้ข้างใน เสียงเด็กหัวเราะลอดออกมาจากหน้าต่างด้านบน เสียงนั้นเป็นเสียงของลูกชายเธอ เธอก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวยืนจ้องไปที่ประตู กลิ่นสบู่ที่เธอเคยใช้ยังลอยมาอ่อนๆจากในบ้าน เสียงช้อนกระทบจานดังแว่วๆเหมือนมีมื้อเย็นกำลังจะเริ่ม ไม่มีใครออกมารับไม่มีแม้แต่เงาของเขา สามีของเธอที่เคยสัญญาว่าจะดูแลกันตลอดไป แต่ตอนนี้เขาไม่เพียงแต่ลืมคำสัญญา เขาเปลี่ยนทุกอย่างแม้แต่กุญแจ มือของเธอเริ่มแน่นขึ้นจับถุงข้าวกล่องไว้แน่น กล่องข้าวที่เธอทำด้วยใจทั้งยังอุ่นอยู่ แต่ไม่มีใครต้องการมันอีกต่อไป ใบหน้าของเธอเปียกชื้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝนหรือเพราะน้ำตา เธอยืนอยู่ตรงนั้นขณะที่สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้ง แสงสว่างเผยให้เห็นหน้าของเธอชัดเจน รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า แต่มันไม่ใช่รอยยิ้มของความสุข มันคือรอยยิ้มของใครบางคนที่ตัดสินใจแล้ว เธอวางถุงข้าวไว้บนขั้นบันได จากนั้นเธอก็เดินหายไปในความมืด เงาของเธอค่อยๆจางหายไปพร้อมกับเสียงฝน แต่ในหัวใจของเธอไฟบางอย่างเพิ่งจะลุกขึ้น และเธอก็ยังไม่ล้มเลิก ให้ฉันดำเนินเรื่องต่อไหม ประตูบ้านยังคงปิดสนิท ในความเงียบที่เหลืออยู่มีเพียงเสียงฝนตกกระทบหลังคา ภายในบ้านเด็กชายวิ่งเล่นบนพื้นไม้ หญิงสาวอีกคนหนึ่งยิ้มพลางตักข้าวให้เด็กน้อย เธอไม่ใช่แม่ของเด็กแต่เด็กกลับเรียกเธอว่า แม่ และเขาสามีผู้เคยซื่อสัตย์นั่งอยู่ตรงนั้น หัวเราะเบาๆราวกับทุกอย่างถูกต้อง แต่ไม่มีใครรู้ว่าหญิงคนเดิมยังอยู่ไม่ไกล เธอไม่ได้กลับไปที่ไหนเธอเพียงแค่เปลี่ยนเส้นทาง เดินเลียบกำแพงหลังบ้านสายตาจับจ้องที่หน้าต่างห้องครัว ผ้าม่านบางๆปลิวไปตามแรงลม เธอเห็นโต๊ะไม้เก่าที่ครั้งหนึ่งเธอเคยนั่งสอนลูกทำการบ้าน ตอนนี้กลับกลายเป็นที่ที่คนอื่นเข้ามาแทน เธอสูดลมหายใจอีกครั้ง ฝนเริ่มเบาบางลงแต่ในใจเธอกลับหนักขึ้นทุกวินาที เสียงสุนัขเห่าเบาๆดังมาจากบ้านข้างเคียง เธอหยุดชั่วขณะล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ หยิบกุญแจดอกเล็กๆออกมา มันเป็นกุญแจของประตูเก่าที่อยู่หลังบ้าน ไม่มีใครเคยเปลี่ยนมันเพราะไม่มีใครคิดว่าเธอจะกลับมา เธอก้มลงเสียบกุญแจ เสียง แกรก ดังขึ้นในความเงียบ ประตูหลังเปิดออกช้า หาหะ กลิ่นอาหารโชยมาจากห้องครัว อบอวลไปด้วยกลิ่นที่เธอเคยชินแต่ไม่ใช่ฝีมือเธออีกต่อไป เธอเดินเข้าไปทีละก้าว เท้าเปียกน้ำเหยียบลงบนพื้นไม้ เสียงเบาๆดังขึ้นเหมือนบ้านจำเสียงเธอได้ ไฟในห้องครัวเปิดอยู่แต่ไม่มีใครหันมา เธอหยุดยืนตรงกรอบประตู สายตาของเธอจ้องไปยังทั้งสามคนที่หัวเราะกันอยู่ เธอไม่ได้พูดอะไร แค่ยืนนิ่งปล่อยให้แสงไฟ ส่องผ่านใบหน้า ในมือของเธอถือบางอย่างเอาไว้แน่น มันคือกรอบรูป รูปถ่ายครอบครัวใบเดียวที่เคยแขวนอยู่ตรงผนัง ตอนนี้มันอยู่กับเธอ เธอยกมันขึ้นมามองมันเงียบ หาหะ และวางไว้บนโต๊ะอาหาร ใกล้ๆกับช้อนที่ผู้หญิงคนนั้นเพิ่งจะวางลง มือของผู้หญิงคนนั้นหยุดนิ่ง สามีของเธอเงยหน้าขึ้นชะงักกลางประโยค เด็กชายหันมามองดวงตาเบิกกว้าง แต่ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงสายตาที่พบกันระหว่างอดีตและปัจจุบัน ไฟในบ้านสว่างแต่ความเงียบหนาแน่นกว่าความมืดข้างนอก เธอยืนอยู่ตรงนั้น เงียบ แต่น้ำตาในตาของเขาเริ่มไหล ไม่ใช่เพราะความเสียใจ แต่เพราะเขารู้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ให้ดำเนินต่ออีกไหม เธอยังคงยืนนิ่งราวกับรูปปั้นในความทรงจำที่ถูกลืม แสงไฟสะท้อนเงาของเธอบนผนังบ้าน ภาพนั้นดูไม่ต่างจากวันเก่าวันที่เธอเคยยืนอยู่ในครัว ทำอาหารให้คนทั้งบ้านด้วยรอยยิ้มแท้จริง ผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้นช้าๆสีหน้าเริ่มไม่มั่นคง มือที่เคยถือช้อนสั่นเล็กน้อยเธอรู้ วินาทีนั้นว่าเธอไม่ใช่เจ้าของบ้านอีกต่อไป เด็กชายมองหน้าแม่แท้ๆของเขา บางอย่างในสายตานั้นเริ่มเคลื่อนไหว เขาจำได้กลิ่นของเธอเสียงของเธอ แม้เธอจะถูกบอกว่าเป็นแค่คนแปลกหน้า สามีลุกขึ้นจากโต๊ะ พยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่คำพูดกลับติดค้างในลำคอ เขาเห็นมันในดวงตาของเธอ ไม่ใช่เพียงความเสียใจ แต่เป็นพลังของคนที่ผ่านพายุมาแล้วนับไม่ถ้วน เธอเอื้อมมือไปจับกรอบรูป ยกมันขึ้นช้า หาหะ รูปใบเดิมที่เคยแขวนอยู่กลางบ้าน ตอนนี้กลายเป็นสิ่งเตือนใจ นี่เคยเป็นบ้านของฉัน เธอพูดเสียงเบา แต่ทุกคำกระแทกลงกลางใจของทั้งสามคน เธอหันไปมองลูกชาย ดวงตานั้นยังอ่อนโยนเหมือนเดิม แม้โลกจะหักหลังเธอ เด็กชายก้าวไปข้างหน้า 1 ก้าว 2 ก้าว แล้วก็หยุด เธอไม่ได้เอื้อมมือไป เธอแค่มองเขาอย่างเงียบงัน ราวกับกำลังถามว่าเธอยังมีที่ในใจเขาไหม เสียงนาฬิกาเดินต่อไป ความเงียบหนากว่าเดิม และในวินาทีนั้นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านนอก เสียงเหล็กกระทบกับพื้น เสียงบางอย่างถูกลากผ่านเฉลียงบ้าน เธอหันขวับไป สามีของเธอเบิกตากว้าง ผู้หญิงคนนั้นหน้าซีดทันที มีใครบางคนกำลังเดินเข้ามา ใครอีกคนที่พวกเขาไม่ได้คาดคิดว่าจะกลับมาในคืนนี้ แต่เขาไม่ได้มาคนเดียว ให้ฉันดำเนินต่อไหม เสียงฝีเท้าหนักแน่นใกล้เข้ามา ตามด้วยเสียงกุกกักของบางสิ่งที่ถูกวางลงตรงเฉลียง ชายคนหนึ่งปรากฏในแสงไฟนอกบ้าน สูงใหญ่สวมเสื้อกันฝนสีดำใบหน้าถูกบดบังด้วยเงาหมวก ในมือของเขา กระเป๋าเหล็กใบหนึ่ง และในอีกมือกล่องของขวัญเล็กๆที่ห่อด้วยกระดาษลายดอก หญิงสาวที่ยืนในครัวเบิกตากว้าง เธอรู้จักเขา เขาคือพี่ชายของหญิงที่ถูกขับไล่จากบ้านหลังนี้ ชายผู้นั้นเปิดประตูหลังบ้านอย่างง่ายดาย ไม่มีใครเปลี่ยนกลอน เพราะไม่มีใครคิดว่าเขาจะรู้หรือกล้ามา เขาเดินเข้ามาเงียบ หาหะ ดวงตาสอดส่องไปทั่วห้องครัว แววตาเย็นเยียบแบบคนที่เห็นความจริงมานานเกินพอ วางกล่องเหล็กลงบนโต๊ะ เสียงดัง ตึง สะท้อนเข้าหัวใจทุกคนที่ยืนอยู่ จากนั้นเขาวางกล่องของขวัญเล็กๆไว้ตรงหน้าผู้หญิงอีกคน ไม่มีคำพูดใด แต่สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปทันทีที่เห็นตราปั๊มสีแดงตรงฝากล่อง มันคือสัญลักษณ์ของบางอย่างที่เธออยากลืม สามีของเธอรีบก้าวเข้ามา นายมาทำไม เสียงเขาสั่น แต่ชายคนนั้นไม่ตอบ หันไปมองน้องสาวที่ยืนอยู่เงียบๆตลอดเวลา แล้วพยักหน้าเบา หาหะ หญิงสาวคนนั้นพยักหน้าตอบ จากนั้นจึงหยิบบางสิ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อ เอกสาร กระดาษ3แผ่นเย็บมุมด้วยลวด บนหัวกระดาษมีตราสาร ผู้หญิงที่อยู่ในครัวถอยหลังทันที ดวงตาเริ่มสั่นไหว สามีคว้าเอกสารขึ้นมาดู สายตาไล่ไปตามบรรทัดด้วยความเร็วที่ผิดปกติ จนกระทั่งเขาหยุด ใบหน้าเขาขาวซีด เขาหันไปมองภรรยาใหม่ของเขา แล้วหันมาทางอดีตภรรยา เธอทำเรื่องนี้ไว้ตอนไหน เสียงเขาเบาราวกระซิบ เธอยิ้มบาง หาหะ แต่ไม่ตอบ ชายเสื้อกันฝนยืนพิงกำแพงมองทุกอย่างเหมือนจบไปแล้ว เขารู้ ไม่มีอะไรต้องพูดอีก เด็กชายเดินเข้ามาใกล้แม่แท้ๆของเขา ช้าๆแต่มั่นคง จากนั้นยื่นมือเล็กๆออกไป จับมือของเธอแน่น ไม่มีคำสั่งไม่มีการบังคับ เป็นเพียงการเลือก เลือกจากหัวใจของเด็ก เธอก้มลงมองลูกด้วยแววตาเปียกน้ำ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บ มันคือการยืนยันว่าเธอยังมีความหมาย ยังมีคนที่จำเธอได้ แต่ขณะนั้นเอง เสียงกระแทกดังขึ้นจากชั้นบน เหมือนบางอย่างถูกโยนลงพื้น จากนั้นเสียงกรีดร้องของหญิงสาวอีกคนก็ดังขึ้น และทุกคนหันขึ้นไปมองพร้อมกัน ให้ฉันดำเนินต่อไหม เสียงฝีเท้าวิ่งกระแทกไม้บนชั้นสองดังใกล้เข้ามา ประตูห้องนอนเปิดออกอย่างแรง หญิงสาวอีกคนภรรยาใหม่พุ่งลงบันไดดวงตาตื่นตระหนก ในมือของเธอคือโทรศัพท์มือถือ เธอกรีดร้องพร้อมยื่นหน้าจอให้สามีดู หน้าจอแสดงข้อความหนึ่ง ข้อความที่เพิ่งถูกส่งเข้ามาเมื่อไม่ถึง1 นาที คิดว่าฉันจะกลับมาคนเดียวหรือไง ไม่มีชื่อผู้ส่ง แต่เบอร์โทรนั้นรู้จักกันดี มันคือเบอร์ของใครบางคนที่เคยหายไปนานหลายปี สามีขมวดคิ้ว หน้าเขาเริ่มซีดกว่าเดิม ชายเสื้อกันฝนลุกขึ้นจากพิงกำแพง แววตาเขาเปลี่ยนไป เหมือนรู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเริ่ม ประตูหน้าบ้านถูกเคาะ3 ครั้ง หนักแน่น ช้า มั่นคง ทุกคนในบ้านหยุดนิ่ง ไม่มีใครกล้าเดินไปเปิด เด็กชายยังจับมือแม่อยู่แน่น และเธอก็ก้มลงกระซิบข้างหูเขา ไม่เป็นไรแม่อยู่ตรงนี้ ชายเสื้อกันฝนเดินไปยังประตูหน้า ไม่มีใครขวางเขา เขาเปิดประตูช้า หาหะ และที่ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่คนเดียว เด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่ง สูงเพรียวผมดำยาวสวมเสื้อคลุมสีเทา ในมือของเธอคือสมุดเล่มหนาหุ้มด้วยผ้าเก่า บนหน้าปกมีตัวอักษรลายมือเขียนว่า บันทึกของแม่ เธอก้าวเข้ามาอย่างมั่นคง สายตาเธอมองตรงไปยังผู้หญิงที่ยืนอยู่หลังครัว เธอไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้น แต่เธอรู้ดีว่าเธอคือใครสำหรับบ้านหลังนี้ เธอเดินไปหาหญิงผู้เป็นแม่ หยุดลงตรงหน้าแล้วพูดเสียงเรียบ แม่ครับพี่กลับมาแล้ว เสียงนั้นเงียบแต่หนักแน่น หญิงสาวเจ้าของบ้านคนใหม่มองเด็กคนนั้นเหมือนเห็นผี สามีของเธอทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ ไม่มีใครพูดอะไรได้อีก เด็กสาวยื่นสมุดบันทึกให้แม่ของเธอ หญิงผู้นั้นรับมันไว้เบาๆเปิดดูหน้าแรก ภาพถ่ายติดอยู่ตรงมุมกระดาษ ภาพของเธอ กับลูกทั้งสอง ในวันที่พวกเขายังเป็นครอบครัว เสียงลมหายใจของเธอสั่นไหว แต่มือยังจับสมุดไว้แน่น ตอนนั้นเอง เสียงข้อความใหม่ก็ดังขึ้นจากโทรศัพท์ของผู้หญิงอีกคน หน้าจอแสดงข้อความที่มีเพียงหนึ่งประโยค ทุกอย่างที่คุณแย่งไปกำลังจะกลับคืนเจ้าของมันแล้ว เธอมองหน้าสามีด้วยดวงตาเบิกกว้าง น้ำเสียงเธอสั่น เขารู้เรื่องนี้ทั้งหมดได้ยังไง ชายคนนั้นไม่ตอบ เขาเพียงหันไปมองอดีต ภรรยาของเขา และรู้ว่าเขาไม่มีทางย้อนเวลากลับไปได้อีกแล้ว ให้ฉันดำเนินเรื่องต่อไหม หญิงสาวที่ถูกขับไล่ยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟห้องนั่งเล่น เธอหลับตาเพียงครู่สูดลมหายใจเข้า มือยังถือสมุดบันทึกไว้แน่น เธอเงยหน้าขึ้นมองตรงไปยังผู้หญิงที่แย่งทุกอย่างไปจากเธอ เธอคงไม่รู้ว่าลูกฉันอีกคนยังมีชีวิตอยู่ เสียงของเธอไม่ดัง แต่มันชัดเจนพอจะทำให้ทั้งห้องเย็นลงทันที หญิงคนนั้นถอยหลังไปหนึ่งก้าว หน้าเธอซีดเหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้าผาก สามีของเธอหันมาทางอดีตภรรยา แววตาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่เข้าใจ หมายความว่าไงลูกอีกคน หญิงสาวไม่ตอบ เด็กสาวข้างกายเธอก้าวขึ้นข้างหน้า ดึงสร้อยที่คล้องคอออกมา จี้สีเงินที่มีรูปหัวใจห้อยอยู่ เธอบีบมันแน่นแล้วพูดช้า หาหะ ฉันอยู่กับลุงมาตลอด แม่ไม่เคยทิ้งฉัน ชายเสื้อกันฝนพยักหน้า ฉันเก็บเธอไว้ในที่ปลอดภัยรอให้ถึงเวลา เขามองตรงไปยังชายผู้เคยเป็นน้องเขย และคืนนี้ถึงเวลาแล้ว เด็กชายที่ยืนข้างแม่มองหน้าพี่สาว เหมือนจดจำบางอย่างได้ เขายื่นมือออกไป พี่ หญิงเจ้าของบ้านคนใหม่สะดุ้ง คว้ามือเขาไว้แน่น อย่าไปเธอไม่ใช่ครอบครัวของเรา เด็กชายหันไปมองเธอ น้ำเสียงของเขาเบาแต่ชัดเจน เธอคือแม่ของผม มือเล็กๆของเขาคลายออกจากฝ่ามือที่เคยแน่น แล้วเดินไปหาผู้หญิงที่ถูกลืมมาเนิ่นนาน น้ำตาหยดจากตาของเธอ ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะเธอได้สิ่งที่ถูกพรากไปกลับคืนมา ด้วยมือเล็กๆที่จำหัวใจของแม่ได้ เสียงลมหายใจในห้องเริ่มถี่ หญิงสาวอีกคนไม่สามารถยืนได้อีก เธอทรุดตัวลงบนพื้น ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว ชายคนนั้นสามียืนมองภาพครอบครัวที่รวมตัวกันใหม่ ภาพที่ไม่เหลือที่ให้เขาอยู่ตรงนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นของเขาเอง เขาหยิบมันขึ้นมา หน้าจอแสดงเพียงประโยคเดียว จากเบอร์ที่เขาไม่รู้จัก ตอนนี้นายคือคนนอกแล้ว เขายืนชะงัก มือสั่น หัวใจเขาเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ แล้วเขาก็รู้ ว่าเขาได้สูญเสียทุกอย่างโดยไม่อาจเรียกคืน ให้ดำเนินต่ออีกไหม ชายคนนั้นยืนนิ่งมือยังกำโทรศัพท์ไว้แน่น แสงจากหน้าจอดับไปทิ้งไว้เพียงความมืดในแววตา ไม่มีเสียงใดจากปากเขา เพราะไม่มีคำใดจะลบล้างสิ่งที่เขาเคยเลือกทำ หญิงสาวเจ้าของบ้านคนใหม่ยังคงนั่งอยู่กับพื้น เธอเอามือกุมหน้าน้ำตาไหลริน แต่ไม่มีใครหันไปหาเธอ ไม่มีคำปลอบ ไม่มีการให้อภัยที่ง่ายดาย แม่หญิงที่ถูกขับไล่หันไปมองลูกทั้งสอง ย่อตัวลงกอดพวกเขาไว้แน่น หัวใจที่แตกสลายมานานได้รับการเยียวยา ไม่ใช่ด้วยคำขอโทษ แต่ด้วยมือเล็กๆที่ยื่นกลับมาหาเธอด้วยความรักแท้ ชายเสื้อกันฝนเดินไปยืนข้างน้องสาว สายตาของเขามั่นคง เขาไม่ได้พูดอะไร แค่ยืนอยู่ตรงนั้นในฐานะคนที่ไม่เคยหายไปจริง หาหะ เธอลุกขึ้นหยิบสมุดบันทึกไว้แนบอก หันหลังกลับไปยังประตูหลังบ้าน ก่อนจะเดินออกไปอย่างสงบ เด็กทั้งสองเดินตามเธอ ลูกของเธอ ครอบครัวของเธอ ฝนหยุดตก อากาศเย็นแต่ไม่หนาว แสงไฟจากบ้านที่เธอเคยถูกทิ้งกำลังค่อยๆมืดลง เงาของพวกเขาเคลื่อนไปตามถนนสายเปียก ไม่มีเสียงร่ำไห้ ไม่มีการหันหลังกลับ เพราะบางครั้ง การกลับมาไม่ใช่เพื่อล้างแค้น แต่เพื่อเตือนโลกว่า หัวใจของแม่ไม่เคยแพ้การทรยศใดๆบนโลกนี้ และในคืนที่ดูเหมือนทุกอย่างถูกพรากไป เธอกลับเดินจากไป พร้อมกับทุกสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเธอ เธอไม่ได้แพ้ เธอกลับมาในฐานะผู้ชนะที่สงบนิ่ง และเต็มไปด้วยความรักที่ไม่มีใครแย่งไปได้อีกแล้ว